หวยออกเสร็จแล้ว ก็ฝันว่ามี เด็กสอบแย่ไงบ้านมาเหรอ
ได้ได้เป็นยังไงเนาะฝันยังไงคะ
ไอ้ฝันเห็นผู้ชายสี่คนที่จะมาไอ้ ข่มขืนนะ
อ๋อบอกอ๋อมาจะมาข่มขืนพี่นาง
เออ
อืม
แต่ว่าในความฝันน่ะเขาก็ยังไม่ได้ทำอะไรหรอกเขาก็ถือมีดมาทีนี้พี่นางบอกว่า งั้นก็คุยกันดีๆก็ได้ไม่ต้องอะไรหรอก
อืม
แล้วเขาก็โยนมีดออกแล้วเขาก็
อืม
ยังไม่ได้ทำอะไรแล้วทีนี้พี่นางก็ตื่น
อืม
แต่ทีนี้เมื่อคืนก็ แต่ก็ตีเลขไปแล้วแหละว่ามีสี่สี่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่นางเป็นยังไงบ้างเนาะสบายดีไหมคะ
กรบเนี่ยเด้อ FC
ค่ะเดี๋ยวเราคุยตรงนี้ก่อนก็ได้เนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวจะแทรกเขาฝั่งนู้น นะคะพี่นางสบายดีนะคะ
สบายดีค่ะ
ทางนี้ มาก็ยากลำบากเหมือนเดิมเนาะ
โอ้ยฝนตกเนาะ
หน้าฝนโดยเฉพาะหน้าฝนจ้ะ แนวทางของพี่นางพี่แนงหลังจากที่ห่างหายไป2 ปี ให้เลขแม่นมากนะคะ ทั้งสองคนสองท่านเลยนะคะพี่นางแล้วก็พี่แนงเนาะ
จ้ะ
ค่ะ หลังจากที่ห่างหายไป เลขยังแม่นเหมือนเดิมไหมคะ
ก็ยังแม่นเหมือนเดิมนะสองงวดที่ผ่านมาแต่งวดนี้จะแม่นไหม
อ๋อ เพราะว่ามีคนเข้ามาบ้างไหมคะ
ไม่มีจ้ะเพราะว่ามัน ฝนมันตกหนักช่วงนี้เนาะมัน
อืม
นั่นน่ะถนนก็ไม่ค่อยดี
ไม่มี ไม่มีช่อง YouTube ช่องไหนเข้ามาเนาะ
ไม่นะ
หลังจากที่แอดมินไม่ได้ตามเนาะ
จ้ะ
ค่ะแต่ว่าใน งวดนี้เนาะและก็วันนี้ด้วยวันนี้วันอะไรเนาะวันเสาร์เนาะ
นี่วันเสาร์
วันเสาร์นะคะถือว่าโชคดี แอดคิดว่าหนูคิดว่าเมื่อถึงเวลาที่หลวงปู่ให้มาเนาะก็ต้องไม่มาอีกครั้งหนึ่ง
จ้ะ
นะคะพอดี มี พี่เนาะถ้าพูดไปแล้วก็คือพี่ช่วยอะเนาะ ค่ะพี่ช่วยโทรมาให้มาตามแนวทางของพี่นางพี่แนง
<laughs>
บอกว่าให้มาหาแกหน่อยว่าอย่างนี้คิดถึงว่าอย่างนั้น
จ้ะ
นะคะ นั่นก็เลยได้เดินทางมา
จ้ะ
ค่ะเอาวันนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วเนาะฝันดีไหมคะ
ก็ฝันดีอยู่นะ
ฝันดีอยู่เนาะ
ไม่ไอ พูดถึงว่าก่อนที่ยังจะเข้ามาน่ะก็ฝันดีอยู่ก็ฝันเขาก็มาบอกอยู่แหละเตรียมตัวนะอะไรอย่างนี้แหละ
อืม ฝัน อืม เตรียมตัว
เออเตรียมตัว
อันนี้
เหมือนแบบว่า YouTube จะเข้าอะไรอย่างนี้นะ
อ๋อทำไม
ก็ฝัน
เนี่ยถ้า
ก็ก่อนที่ น้า พี่ทิพันธ์เนาะแกจะเข้าจะโทรมาก็ฝันเห็นว่าแกมาถ่ายตรงหินตรงนี้
อันนี้คือฝันก่อน
ฝันก่อนงวดสองงวดนี่แหละ
โอ้งวดสองงวด
ก็เลยว่า
เนี่ยพี่นางพี่แนงน่ะ ถ้า FC ท่านเก่าคนเก่าเนาะ ที่ได้ฟังเรื่องราวของพี่นางพี่แนงพี่นางจะรู้ก่อนล่วงหน้านะ
ก็พอรู้บ้าง
ค่ะใช่ก็คือฝันก่อนอะ
จ้ะเหมือนให้เราเตรียมนั่นแหละเพราะว่าเราก็อยู่อย่างนี้เนาะเราก็จะเตรียมตัวรออะไรอย่างนี้นะก็พี่เองเขาก็
ค่ะ ค่ะ
เริ่มฉีดยงฉีดยาเพราะว่าฝัน ก่อนงวดสองงวดแหละ
อืมค่ะ
จ้ะ
อันนี้พี่ช่วยก็โทรมาว่าให้ไปหาหน่อย
<laughs>
ไปหาพี่นางที่สวนยางหน่อยว่าอย่างนี้นะคะก็เลยเดินทางมานี่แหละ
จ้ะ
ค่ะว่าคิดถึงว่าอย่างนั้นยังให้แนวทางเหมือนเดิมนะคะ ฝันว่ายังไงเนาะค่ะบัดนี้
ไอพอหวยออกเสร็จแล้ว ก็ฝัน ว่ามี เด็กสอบแย่ไงบ้านมาเหรอ
ได้เป็นยังไงเนาะฝันยังไงคะ
ไอ ฝันเห็นผู้ชายสี่คนที่จะมาไอ ข่มขืนนะ
อ๋อบอกอ๋อมาจะมาข่มขืนพี่นาง
<laughs> เออ
อืม
แต่ว่าในความฝันน่ะเขาก็ยังไม่ได้ทำอะไรหรอกเขาก็ถือมีดมาทีนี้พี่นางบอกว่า งั้นก็คุยกันดีๆก็ได้ไม่ต้องอะไรหรอก
อืม
แล้วเขาก็โยนมีดออกแล้วเขาก็
อืม
ยังไม่ได้ทำอะไรแล้วทีนี้พี่นางก็ตื่น
อืม
แต่ทีนี้เมื่อคืนก็ แต่ก็ตีเลขไปแล้วแหละว่ามีสี่สี่มีสี่ว่างี้
ตีไปแล้วว่ามีสี่
อาจจะมาว่า 41กับ47ประมาณนั้น
อืม
ตีเลขไว้ประมาณ3ตัวมี4มี7มี1ว่างี้
มีสี่มีเจ็ดมีหนึ่ง
ตีเลขไว้เสร็จแล้วก็เมื่อคืนก็ย้ำว่าไอ้ ว่าไม่รู้ไปโรงเรียนที่ไหนว่ากำลังจะไปโรงเรียนทีนี้โรงเรียนนั้นน่ะ เขามีแต่ทาสีแบบ สีซอนะอ๋อโรงเรียน
สีขาวอืมทาสีขาว
ว่าจะไปโรงเรียนแล้วโรงเรียนนั้นน่ะมันมีสี่โรงเรียนในความฝันน่ะตัวเองก็เดินเดินเดินไปโรงเรียนนั้น
โอ้
ไปโรงเรียนนั้นก็ไม่ใช่โรงเรียนนั้นก็ไม่ใช่ <laughs> ว่างี้
อืม
ก็ไปเจออีกหนึ่งโรงเรียนก็ไปถามเขา ก็ได้ไปพูดอยู่แต่ทีนี้ไม่ ก็เลยมั่นใจว่ามันมีสี่อะมีแน่นอนว่างี้
อืม สี่มีแน่นอน
เพราะว่าโรงเรียนทาสี
อืมสี่โรงเรียนด้วย
สี่โรงเรียนด้วย
สี่โรง
สี่โรงเรียน
อืมค่ะเดี๋ยวให้พี่นาง
เอาเลยเหรอ
เขียนให้เลยเนาะจ้ะเขียนเลยพี่ ฝันได้แล้วเนาะเอาไว้ทำไม <laughs> FC รอ
โอ้ย
<laughs> จ้ะ งวดวันที่1 ตุลานะคะตุลาคมนะคะ2567นะคะมีโอกาสได้มาตามพี่นาง
เดี๋ยวพี่นางเอาแต่เลขไปก่อนเนาะ
จ้ะเอาแต่เลขไปก่อนเลขความฝันนี่แหละเนาะใช่ไหมคะ
พี่นางตีไว้471
471
ประมาณนี้
จ้ะวันที่ด้วยพี่นาง
ถ้างั้นก็ FC ก็ไปตัดเอา47 41อีกตัวหนึ่งก็เป็น มันสี่โรงเรียนอ่ะ
สี่โรงเรียน
กีเลียบซีซีซอนะ
สีขาว
ก็เลยทา
ก็สี่อยู่แล้วเนาะ
ก็สี่อยู่แล้วแหละ
จ้ะก็สี่มันก็ตัวเดียวกันกับตัวนั้น
ก็มีสี่อยู่แล้วแหละ
จ้ะ71
ประมาณนั้น
ค่ะให้พี่นางเขียนวันที่นะคะ
ที่หนึ่ง
1 ตุลา นะคะ
ต่อคอเนาะ
จ้ะ ของพี่นางพี่เนงนะคะ
แต่จะแม่นเหมือนเดิมไหม <laughs> อย่าว่ากันเด้อ
อ่ะ จ้ะเนาะให้เป็นแนวทางเนาะพี่เนาะ
<laughs> อันนี้เป็นแนวทางนะพี่นางไม่ได้รู้ <laughs> ถ้ารู้ก็รวยเองแล้วแหละ
ค่ะ จ้ะแต่ว่า เมื่อ2 ปีที่ผ่านมาพี่นางให้แม่นนะคะ ให้แม่นมากนะคะกับ
<laughs> ก็
แบบพี่แนงนะคะ
ถามว่า
โชว์อีกค่ะนิดนึง นะคะ FC ดูไม่ทันนะคะ แม่นอยู่ตอนที่แอดมินมาตามช่วงนั้น เนาะ
ก็หลังจากนั้น ไปขายน้ำยาบ้างไปนั่นไปนี่เจอ FC ที่เขารู้จักเขาถาม แล้วให้ถูกทุกครั้งเลยนะไม่ใช่ว่าไม่ถูก
อืม ถูกทุกครั้งเลย
ทุกครั้งเลยที่ว่าเจอ FC เวลาเดินไปอย่างเงี้ยเขาถามได้ไหมจำได้ว่า งวดที่มันออก61หรือ91นั้นก็ให้แก 691แล้วรอบนั้นก็มี
อืม
FC อยู่นู่นเขาถามพี่นางก็ให้ไป71
71งวด71
มันเข้าทุกครั้งเลยนะ
โอ้โห
<laughs> คือมันมีโอกาสแบบว่าคือถ้าคนถามเราก็พูด
จ้ะ
แต่เราไม่ได้เดินไปพูดเองไง
อืม
แต่ว่าเลขที่ให้ก็ไม่ได้รู้หรอกว่ามันจะออกหรือไม่ออกแต่ว่า มันก็ดวงแค่นั้นละมั้งแต่เราซื้อมันก็ไม่ค่อยจะถูกนะ
ค่ะ อืมแต่ให้คนอื่นนี่ถูก
จ้ะ
ค่ะ
แต่ตัวเองก็ อย่างงวดเมื่อกี้ก็ได้ตัวละ5 บาท
อืม
งวดที่แล้วก็ฝันเห็นแม่ พี่เนง
จ้ะ ที่เสียไปแล้วเนาะใช่ไหมคะ
ที่เสียไปแล้วแล้วก็พ่อตัวเอง
อืม
ออกอายุพ่อ62อายุแม่น่ะ73มันกลับ
มันกลับกัน37เนาะ
ใช่แต่ก็ตีว่าซื้อตัวละ5
อืม
บาท
ก็ 3773อ่ะ
<laughs> ไม่ได้ซื้อเยอะ อายุแม่แก73ตรงๆเลยแต่มันออก37แล้วก็อายุพ่อแก62ตรง
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ฝันว่าแกน่ะ มาอยู่ด้วยฝันว่าพ่อน่ะแกมาช่วยกรีดยาง
อืม
แล้วก็ฝันว่าแม่น่ะ ว่าพี่นางน่ะนางเตาติงกระใบอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ก็ตีว่ากระใบกระใบเฮ้ย
ไปซื้อควาย อ๋อจะไปซื้อควาย
จะไง ทีนี้ก็เลยเห็นแม่พี่แนงแกยืนอยู่แต่ในความฝันว่าเห็นแม่น่ะสวย
อืม
แล้วแม่น่ะดูท่าทางแบบใจดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
<laughs> ทีนี้ก็เลยพอจะไปซื้อควายก็เลยถามแม่แม่จะไปด้วยไหมแม่ถามแม่ตะพ้องถามแม่ตะพ้องจะนะ
อืมไปด้วย
กระใบกระใบเฮ้ยทางแจงในอายุเกิดแบบ73จะนะ
อืมงวดเมื่อกี้เนาะ
ก็เลยซื้อเล่นๆไม่ได้แบบ
ค่ะ
เปียจริงจังมันไม่ถูก
จ้ะ
ซื้อทิ้งไว้เฉยๆ
5 บาท 10 บาท
5 บาท 10 บาท จริงจังมันไม่เคยได้
<laughs>
ไป